ถ้าหากคุณกำลังประสบปัญหาโดนศัตรูหลายตัวไล่ฆ่า
ท่านเทพช่วยด้วย
ท่านเทพ stun หมู่ช่วยได้ครับ ถ้าหากคุณประสบปัญหาศัตรูชอบดักพุ่มท่านเทพช่วยเช็คพุ่มได้ครับ หรือถ้าหากคุณประสบปัญหาโจมตีศัตรูไม่ถึง ท่านเทพโจมตีไกลถึง 10 เมตรเลยครับ
ไกลมาก
นอกจากนี้จะมีฮีโร่ mage สักกี่ตัวที่สามารถปล่อย skill ได้แบบไม่มี cooldown
อะไรนะ
และจะมีฮีโร่ mage สักกี่ตัวที่สามารถตีติด critical เวทได้
โอ้ตัวนี้มันเก่งขนาดไหนเนี่ย
ก็เก่งขนาดที่ขึ้นไปอยู่ระดับ SS rank ของการแข่งระดับนานาชาติอะครับ
โอ้ my god
วันนี้ผมขอนำเสนอ Ignis ฮีโร่ตำแหน่ง mage สุดยอดฮีโร่ mage ที่สามารถใช้ skill ได้แบบไร้ cooldown พร้อมทั้งยังสามารถ heal เลือดได้มากกว่า 1,000 หน่วยได้เรื่อยๆแบบนี้อีกด้วยครับ
เฮ้ยทำยังไงอะ
อย่างแรกเพื่อนต้องทราบก่อนครับว่าทุก skill ของ Ignis เมื่อใช้โดนศัตรูจะติดสัญลักษณ์ไฟแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าหากเราโจมตีปกติใส่ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ก็จะสร้าง damage เวทร่วมด้วยครับ
มีอะไรอีกไหม
โดยถ้าเราใช้ skill โดนศัตรู1ตัว เราจะได้รับ1 stack โดนศัตรู5ตัว จะได้รับ5 stack สูงสุดครับ ซึ่งการมี stack จะเพิ่มความเร็วโจมตีสูงสุดถึง 100%พร้อมเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่สูงสุดถึง 30%อีกด้วยครับ
โคตรไวมาก
นอกจากนี้การที่เราใช้ skill โดนฮีโร่ที่ติดสัญลักษณ์1ตัว จะลด cooldown skill 1ลง 20%ส่งผลให้ถ้าโดนศัตรู5ตัวก็จะสามารถใช้ skill 1ได้แบบไม่มี cooldown ได้แบบนี้เลยครับ
เฮ้ยโกงกันได้ไหมอะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
ฮะอะไรอีก
การที่ศัตรูมีสัญลักษณ์ลูกไฟจะทำให้ทุก skill ของ Ignis ได้รับการอัปเกรด ซึ่งไม่ว่าจะเป็น skill 1ปล่อยลูกไฟจะรับเกราะเพิ่มขึ้นประมาณ 1,200 หน่วย skill 2ฝนเพลิงจะเปลี่ยนเป็นการ stun 0.75 วิ และ ultimate skill ระเบิดไฟจะแรงขึ้นประมาณ 25%ครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
โดยสำหรับการ combo ของ Ignis นั้นก็ไม่มีอะไรยากเลยครับ ซึ่งผมขอเริ่มจาก combo พื้นฐาน เริ่มจากการกด skill 1ปล่อยลูกไฟ กด skill 2ปล่อยฝนเพลิง กด ultimate skill ระเบิดไฟ และกดโจมตีปกติต่อเนื่องครับ โดยถ้า skill รี cooldown เสร็จก็จะกด skill สลับกับการกดโจมตีปกติได้เลยครับ
เฮ้ยง่ายอยู่นะ
นอกจากนี้ถ้าหากศัตรูอยู่ไกล เพื่อนๆสามารถใช้ skill 2เพื่อ slow และใช้ ultimate skill ระเบิดไฟแบบนี้ได้ครับ
แล้วมันชนะตัวไหนได้บ้างอะ
เนื่องจาก Ignis เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างถึกจึงทำให้สามารถดับแก้ทางฮีโร่ขาตายที่มีและ skill ไม่ไกลมากได้หลายตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นอิกกี้ลาสและวอลไฮเป็นต้นครับ
จุดแป๊บ
โดยจะ drop เซต item rune และพลังแฝงผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ตามแต่สถานการณ์อีกทีได้เลยครับ หมายเหตุทุกความสามารถที่ buff หรือการลด cooldown skill 1ลง 100%ตรงส่วนนี้ครอบคลุมถึงการใช้กับ creep ด้วยนะครับ
รับทราบครับ
สุดท้ายนี้สำหรับ skin เทพความรัก Ignis เพียงเพื่อนร่วมกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ด้ายแดงก็รับได้ง่ายแล้วครับ แล้วมาเล่น Ignis กันเยอะนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ